สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกุมภาในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ การงานการเงินความรักสุขภาพของคุณจะเป็นอย่างไร ผมก็มาบอกแนวโน้มดวงชะตาให้กับคุณตลอดท่านใดที่เข้ามาชมผมครั้งแรกอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงชาวลัคนาราศีเมษในช่วงภาพดาวนะ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่มุมลาภให้กับชะตาดาวเสาร์ยังเป็นเกษตรา นะก็คือดาวพฤหัสจะโคจรเข้ามุมลาภในช่วงประมาณสักยี่สิบเก้ามีนานะครับแต่ว่าตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงประมาณยี่สิบเก้ามีนาดาวพฤหัสยังโคจรอยู่ในเรือนการงาน ดาวพุธ นะครับโคจรตั้งแต่ต้นเดือนประมาณวันที่เก้าก็พุธก็ย้ายเข้าราศีกุมนะครับ นะก็เป็นมุมราบให้กับดวงชะตา นะครับดาวประจำตัวก็โคจรมาอยู่ในเรือนการเงินนะครับอยู่นะครับร่วมกับดาวพระราหูนะครับเล็งไปที่ดาวเกต นะครับฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับด้วยอิทธิพลไอเดือนมีนานะครับขอไป ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนการงานเป็นดาวแห่งความสำเร็จนะครับดาวเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ นะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนอริอย่างดาวพุธนะครับได้โคจรออกจากเรือนการงานนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับการงานของคุณนั้นจะราบเรียบมากขึ้นนะครับหรือมีคุณอุปสรรคใดๆเกิดสิ่งใดๆต่างๆนะครับเกี่ยวกับงานนะครับคุณจะดำเนินอะไรต่างๆทางการงานมันจะเข้าที่เข้าทางหรือมันไปในทางที่ดีมากขึ้นคุณจะวางแผนดำเนินการหรือจะทำกิจกรรมใดๆมันจะเป็นไปสู่ความสำเร็จได้ดีมากขึ้น นะชาวลัคนาราศีเมษเอาคำพยากรณ์ตรงนี้ไปเป็นเครื่องล่อจิตใจ คุณทำสิ่งใดๆอยู่ขอให้ความวิริยะอุตสาหะนะครับนะแล้วก็ความภาคเพียรพยายามนะครับนะฉันทาวิริยะจิตตวิมังสาที่มีเกิดขึ้นในจิตใจนั้นขอให้เกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเกิดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชะตาคุณ ดาวพฤหัสยังให้คุณผู้หลักผู้ใหญ่ยังเกื้อหนุนส่งเสริมผลักดันอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาย่อมเกิดสิ่งที่ดีเข้าสู่ดวงชะตาอย่าอวดเบ่งดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนการงานตลอดทั้งเดือนจนถึงวันที่ยี่สิบเก้า ชาวลัคนาราศีเมษจะก่อจะสร้างสิ่งใดๆก็ให้ทำให้รีบ แต่ดาวประจำตัวเนี่ยยังโคจรไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่ในเรือนคู่มิตรร่วมกับราหู นะครับดาวเสาร์ทำมุมตรีโกณไปถึงดาวพระอังคารแล้วดาวราหู ชาวลัคนาราศีเมษยังต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อน นะครับมีเรื่องเหนื่อยใจเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องให้คิดเรื่องเงินมีเรื่องให้วางแผนทางการเงินมีเรื่องให้พยายามสร้างเงินนะครับมีเรื่องเงินให้ต้องเอาใจไปโฟกัสไปวางไว้ นะครับเดินตามเงินเดินตามวิถีของรายได้หรือ มีเรื่องให้โฟกัสเรื่องเงินอีกอย่างหนึ่งในด้านของดวงชะตาในชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนนี้นั้น นะครับเป็นช่วงที่คุณเนื้อหอมกับแฟนชาวบ้านกับแฟนคนอื่นหรือแม้กระทั่งมีโอกาสมีแฟนชาวบ้านนั้นมายุ่งเกี่ยวกับคุณ นะครับหรือแม้กระทั่งต้องระวังในเรื่องของ นะครับผลประโยชน์ต่างๆนะครับนะที่จะทะเลาะกันกับคนใกล้ตัว ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าตัวคุณนั้นจะ ทำอะไรมันจะราบเรียบมันเหมือนแบบ ได้ผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาด้วยในช่วงเดือนมีนาคม อาจจะเป็นผลประโยชน์ทางการเงินผลประโยชน์ทางการงานหรือกิจกรรมบางอย่างที่คุณจะดำเนิน ในดวงชะตาแล้วชาวลัคนาราศีเมษยังจะมีโชคลาภจากบุตรบริวารท่านใดที่มีบริวารและเคยเกื้อกูลบริวารสงเคราะห์บริวาร นะครับนะที่ผ่านมานะครับช่วงนี้จะได้รับการเกื้อกูลนะครับเป็นความพึงพอใจทางจิตที่จะเกิดขึ้นกับจิตใจหรือเป็นความรู้สึกที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับหรือจะเป็นตัวเงินหรือเป็นการช่วยเหลือในกิจกรรมบางอย่างจากบริวารน่าจะมีความโชคดีจากบุตรบริวารบางท่านทำธุรกิจกิจการส่วนตัวจะได้ลูกค้าชั้นดี นะครับชาวลัคนาราศีเมษยังต้อง บางทีในดวงมันจะเป็นลักษณะของ เอ่อในเรื่องของดวงเนี่ย ศัตรูอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันจะเป็นลาภผลมันจะเป็น ลาภผลให้กับคุณอะสมมติว่าคุณมีปัญหาอะไรแต่คุณจะแก้มันได้มันเกิดลาภบางอย่างตามมามันเกิดผลสำลิดบางอย่างผลสำเร็จบางอย่างตามมา และเดือนนี้เป็นเดือนแห่งคุณจะเข้าใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเข้าใกล้ศาสนาหรือได้ทำบุญ นะเข้าใกล้โหราศาสตร์ก็ได้ได้ไปในสถานที่เก่า ที่เคยได้ไปที่เคยได้พบที่เคยได้เห็น นะครับ ช่วงนี้เซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ระวังนะครับเตะนู่นชนนี่เลือดตกยางออกได้ง่ายๆนะครับการเฉี่ยวชนนั้นเกิดขึ้นแต่มีอะไรปลอดภัยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ให้ระวังในเรื่องของการปะทะในต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปะทะกับคนการปะทะกับวัตถุ วัตถุสิ่งของต่างๆนะเกิดขึ้นได้นะในดวง อีกอย่างหนึ่งนั้นในดวงชะตา จะได้ลาภจากมิตรสหายนะครับจะมีเพื่อนฝูงมิตรสหายที่คอยช่วยเหลือดีนะครับบางท่านอาจจะได้เพื่อนใหม่ connection ใหม่เครือข่ายใหม่นะครับดาวอีกบอกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้ลาภเป็นหนังสือลาภเป็นเอกสาร นะครับ นะแล้วก็ลาภเป็นคำเชยชมชื่นชมบางอย่างเข้ามา ดาวยังแปลอีกอย่างหนึ่งว่านะครับในดวงชะตาในด้านของการเงินชาวลัคนาราศีเมษจะมีเหตุการณ์ให้ได้เงินง่ายๆด้วยในช่วงเดือนนี้ การเงินการทองของคุณนะครับท่านใดที่ขาดเงินนั้นจะมีโอกาสที่ดีท่านใดรอการอนุมัติในเรื่องของเงินรอเงินจากสถาบันทางการเงินรอการช่วยเหลือหรือสนับสนุนในเรื่องของเงินนั้นมีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตมีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตา ดาวการเงินยกเป็นลาภตั้งแต่คือในช่วงเดือนนี้นะครับจนถึง เอาง่ายๆคือ จนถึงวันที่สิบแปดเนี่ยท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการส่วนตัวนะดาวการเงินก็ยกเป็นลาภฉะนั้นแล้ว ท่านใดที่มีช่องทางรายได้พิเศษอยู่แล้วไปก่อไปสร้างไปวางแผนการตลาดหรือไปเลยท่านใดรอการลงทุนเพิ่มแต่ตัดสินใจถูกทำถูก นะครับมันยังแปลอย่างหนึ่งว่ามีโอกาสถูกหวยได้โชคด้วยในช่วงเดือนมีนาคม อยู่ดีๆมีผลประโยชน์ทางการเงินบางอย่างเข้ามาขาดเงินมีเงินเข้า นะครับบางท่านยังดาวบอกว่าจะได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสจับเงินก้อน หรือ ขาดเงินน่ะมันมีเงินเข้า อาจจะได้เงินแปลกๆได้เงินไม่ถูกต้องทำนองคองธรรมได้เงินที่ไม่ค่อยจะได้บ่อยจากรายได้ตรงนี้ ตรงนั้นก็เป็นไป นะครับ ท่านใดที่มีบุตรบริวารเนี่ยหลังถ้าเป็นหลังหลังวันที่ สิบสี่ไปจนถึงปลายเดือนอ่ะช่วงช่วงต้นเดือนจะดีสิบสี่ไปถึงปลายเดือนนะมีบุตรบริวารก็ต้องระวังบุตรบริวารกล้าเถียงกล้าต่อปากต่อคำนะครับ นะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะครับช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ยบุตรบริวารยังดีนำลาภมาให้แต่กลางเดือนจนถึงปลายเดือนอาจจะมีบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือมีเรื่องเดือดร้อนจากบุตรบริวารนะครับหรือบุตรบริวารไม่ค่อยเชื่อฟังก็ได้ในดวงชะตา ดาวยังแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะได้เงินจากคนใกล้ตัว นะครับ นะและอีกอย่างหนึ่งจะมีเหตุการณ์ให้เสียเงินไปกับเพื่อนฝูงมิตรสหาย ช่วงกลางประมาณสักวันที่ยี่สิบหกไปจนถึงปลายเดือนจะต้องระวังการทะเลาะกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานต่างๆด้วยนะครับชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสพบรักเก่า นะหรือเจอเจอคนเก่าๆที่เคยได้เจอเจอที่ไหนมาก่อนนะครับมันยังแปลอย่างหนึ่งว่านะครับท่านเจอชาวต่างชาติต่างภาษา อีกอย่างหนึ่งในเดือนนี้มีโอกาสได้ลาภเป็นเพศตรงข้ามหรือมีตัวเลือกนะเพื่อน อ่ามีเพื่อนของแฟนเพื่อนของเพื่อนหรือเป็นลักษณะของมีคนใกล้ตัวเข้ามาชอบ นะหรือคุณไปเจอใครบางคนนะครับแล้วถูกตาต้องจิตต้องใจ มันแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะเนื้อหอมมากนะครับมีเสน่ห์นิยมกับเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม นะครับชาวลัคนาราศีเมษถ้ามีเพศตรงข้ามมาช่วยเรื่องงานช่วยเรื่องกิจกรรมใดๆให้สร้างคอนเน็กเครือข่ายเข้าไว้นะครับจะเป็นลาภผลเป็นผลประโยชน์ที่ดีเข้าสู่ ดวงชะตา ท่านใดที่มีคู่จะได้เงินได้งานได้การช่วยเหลือดีๆจากคู่ นะครับหรือรอ อะไรบางอย่างที่ยินดีจากคู่รักคนรักจะได้มานะครับ ท่านใดที่มีหุ้นส่วนมีโอกาสมีสิ่งที่ดีนะครับจากหุ้นส่วนนะครับแต่ต้องระวังเรื่องทะเลาะขัดแย้งกันอยู่บ้างนะครับมีปัญหากันจุกจิกมีเรื่องจ้องจับผิดด้วยนะครับชาวลัคนาราศีเมษ นะครับในดาวยังเอื้อให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้น ในดวงในช่วงนี้เนี่ยนะครับบางท่านที่โสดถ้ามีใครเข้ามาอาจจะเปิดเผยไม่ได้ความสัมพันธ์อึกกระเริกยังไม่ได้ด้วยในช่วงเดือน มีนาคม นะครับฉะนั้นแล้วผมดูแล้วนะครับในดวงชะตาเนี่ยเงินก้อนท่านใดรออยู่ได้นะครับโชคลาภนั้นมีโอกาสเข้ามาแต่รายจ่ายยังค่อนข้างเยอะเพราะราหูกับร่วมกับอังคารในเรือนการเงินอยู่ต้องระวังการจับจ่ายใช้สอยนะครับการใช้เงินต่างๆด้วยนะครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ